เดินก็สามารถลงน้ําหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันชื่อเอียมโรซเอียนะคะปัจจุบันนี้ก็อายุ62ปีแล้วค่ะว่าบางครั้งน่ยก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ2ปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี้ขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยเียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บวันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยค่ะเดินเขยง่งเขยง่งขยง่ขยงไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะคะ่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอๆอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบวัดข้อเหยียดตรงไม่ได้วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ําหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับ เพื่อนเพื่อนอะว่าหากว่าท่านอะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะสีหเดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผม มั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะดิฉันประทับใจในตัวดีบูลดีบูนนีจริงๆค่ะ